สบายดีพ่อพี่น้องทางผังไทยและผังลาวทุกคนพ่อกันดึงแล้วพี่น้องวันนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศกินเลี้ยงพี่น้องผู้ใด้เข้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเนาะวันนี้มีมีงานเลี้ยงพี่น้องเผวาเจ้านายเพิ่นเลี้ยงเนาะเพราะว่าได้ยอดขายตามที่เพิ่นวางไว้เพิ่นก็เลยซื้อของมาเลี้ยงลูกน้องอะไรรคับเบิ่งอายวว้าไไมัก็

อันนี้คนเราสุดเราเออนั่นอะอันนี้ปลาหมึกกำลังอบแบบมันทอดเลยพี่นอ้องไอ้ถวนถวนะตอนนี้เอาก็สีหั่นใส่จานใส่ยันแล้วก็สีมากินบานน้านนี้เนาะไปเชนเนมไหนกบมาได้นะโอ้ยใช่ป่ะจุดจิ้กันเล่นเพลงเท่าฮหร่เซฟสั่งมาจากเราแม่ เชฟน้าหมอนครับเชฟหน้าหมอนะเชฟอนนั่นเหมอนะเล่หแล้วมันสเล่ห์ว่าวอักผู้นึงเน้อป่ทำไมเสียขอว่ี่โอ้ว่ะเมอกการได้จานเสียไฟฟ้าเลยว่ะ

มันนี้เป็นมือกินพี่น้องบุคลีเจ้านายเจ้าของ,ของร้านผมนียกเนาะเพราะว่ายอกขายทะลตุตามที่เป้าหมายเป็นตั้งไว้เนาะดียวจะพาพี่นอ้องมาเบ่งบรรยากาศหน้าร้านพี่น้องมันจะมีนหน้าร้านกับสีวางของพวกแบบพวกยิดพวกแบบของที่อาหารเป็นอาหารอิตาลีอ่ะพี่น้องสีวางไวโซเนาะเวลาแบบว่าลูกค้าเขามานะ yeah. ก็ขอบคุณพี่น้องหลายน้องทีเสียสละเวลาเข้ามือ,อมาชมตอนนี้เฮาการซปพีคลิปแล้วจากไดนก็ล,ลืมฝากกดติดตามในพี่น้องเอาไว้พอกันคลิปนะ่ะสบายดีอยู่ดีมีแฮ้งพี่น้องเย้ย